คลิปนี้ก็เป็นรายงานเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้านะครับที่ถูกเพลิงไหม้นะฮะ โดยในรูปนี้จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้า XPeng G3 นะครับ เหตุเกิดเมื่อวันที่ 28 มีนาคมในเขตหัวเมืองเซินเจิ้นนะฮะ โดยในปีที่ผ่านมานะครับก็มีข่าวรถยนต์ไฟฟ้าถูกไฟไหม้อยู่บ้างนะ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ แต่เรื่องแปลกก็คือยอดขายรถยนต์ไฟฟ้านั้นกลับเพิ่มสูงขึ้น โดยทางสื่อจีนนะครับได้รายงานว่าอุบัติเหตุไฟไหม้รถยนต์ไฟฟ้ามีขึ้นเพียง 86 ครั้งในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานะครับ โดยเฉลี่ย 1 ครั้งต่อสัปดาห์ ในไตรมาสแรกของปีนี้ และรถยนต์ไฟฟ้านะครับถูกไฟไหม้ไปแล้ว 640 คัน เพิ่มขึ้น 32% เมื่อเทียบเป็นรายปีนะฮะก็คิดเฉลี่ยเป็น 7 คันต่อวัน นั่นก็เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับที่มีการเผยแพร่โดยกรมดับเพลิงและกู้ภัยของจีนนะครับ โดยกระทรวงการจัดการเหตุฉุกเฉินเมื่อวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมา โดยยักษ์ใหญ่ระดับโลกอย่างเทสลานะครับ แล้วก็ BYD ยักษ์ใหญ่ในประเทศนะฮะ หรือแม้แต่ผู้ผลิตรถยนต์แบบดั้งเดิมนะครับ เช่น GAC และ BAIC ก็ไม่รอดจากชะตากรรมไฟไหม้นี้ไปได้นะครับ โดยในบรรดาอุบัติเหตุไฟไหม้รถยนต์ไฟฟ้า 86 ครั้งนะครับ BYD นั่นเองนะฮะ ขึ้นชื่อเป็นอันดับหนึ่งเลยนะ ที่เกิดอุบัติเหตุไฟไหม้มากที่สุดนะครับ ในรถรุ่น E5 E2 Tank และ Qin ส่วนยักษ์ใหญ่อย่างเทสลานะครับ เกิดอุบัติเหตุไฟไหม้ขึ้น 5 ครั้งนะฮะ กับในรถรุ่นโมเดล 3 และโมเดล S ส่วนข้อมูลการขายรถ EV นะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 แสดงให้เห็นว่า BYD นั้นขายรถ EV ไปได้มากกว่ายี่ห้ออื่นๆเลยนะ ส่วนแบรนด์ Li Auto นะครับ ขายรถ EV ได้มากกว่า XPeng นะฮะ ในขณะที่ Li Auto อยู่ในอันดับ 6 นะครับ ด้วยอุบัติเหตุไฟไหม้รถถึง 5 ครั้งเลยนะ แล้วก็ XPeng นะฮะ อยู่ในอันดับ 7 นะครับ ด้วยอุบัติเหตุไฟไหม้ 4 ครั้ง และแบรนด์โซตี้นะฮะ ขายรถแทบไม่ได้เลยนะฮะ แต่ก็เกิดอุบัติเหตุไฟไหม้รถไปเพียง 2 ครั้งนะครับ ส่วนแบรนด์ NIO นะครับ น่าประทับใจมากฮะ เกิดเหตุไฟไหม้รถเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ส่วน BYD นะครับ เกิดอุบัติเหตุไฟไหม้ครั้งล่าสุดในเดือนตุลาคม 2564 นะครับ ซึ่งก็เป็นรถรุ่น BYD Hans นะครับ ซึ่งเหตุเกิดบนทางด่วนเซินเจิ้นนะฮะ และ เทสลาก็ไม่ยอมน้อยหน้าเหมือนกันนะครับ เกิดเหตุไฟไหม้ครั้งล่าสุดนะฮะ กับรถเทสลาในเดือนตุลาคมเหมือนกันนะ ปี 2564 เหมือนกันด้วยนะครับ ก็เป็นรถรุ่นโมเดล S นะครับ เกิดเหตุไฟไหม้ขณะจอดรถอยู่เฉยๆ ในรูปนี้ก็เป็นรถเทสลานะครับ ที่เกิดอุบัติเหตุไฟไหม้ขึ้น ทั้งนี้ก็ยังมีรายงานว่าเกิดไฟไหม้รถไฟฟ้าขึ้นอีก 57 ครั้งในช่วงฤดูร้อนนี้นะครับ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกันยายนนะฮะ คิดเป็น 66% ของการเกิดเพลิงไหม้ทั้งหมดจากที่กล่าวมา ส่วนสาเหตุของไฟไหม้นะครับในบรรดาอุบัติเหตุไฟไหม้ 86 ครั้งเนี่ยแบ่งเป็น 4 ประเภทได้แก่นะครับไฟไหม้ขณะชาร์จไฟไหม้ขณะขับรถไฟไหม้ขณะจอดรถและไฟไหม้หลังการชน ซึ่งในบรรดาอุบัติเหตุไฟไหม้ทั้งหมด 4 ประเภทนี้นะครับก็ยังไม่รวมถึงอุบัติเหตุ 7 ครั้งโดยไม่ทราบสาเหตุอีกด้วย และ 31 ครั้งนะครับเกิดขึ้นขณะจอดรถ และ 22 ครั้งเกิดขึ้นขณะชาร์จรถรวมไปถึงไฟไหม้ที่ชาร์จด้วยนะฮะ และ 20 ครั้งเกิดขึ้นระหว่างขับรถและ 6 ครั้งเกิดขึ้นระหว่างการชนกับวัตถุอื่นๆโดยสถาบันเทคโนโลยีแห่งปักกิ่งนะครับระบุว่า 38.5% และอุบัติเหตุไฟไหม้เกิดขึ้นในสถานะคงที่และ 27.5% เกิดขึ้นในสถานะระหว่างการชาร์จโดยอ้างอิงจากสถาบันเทคโนโลยีแห่งปักกิ่งนะครับ และเมื่อมีการชาร์จแบบ DC นะครับภายใต้สภาพแวดล้อมที่มีอุณหภูมิต่ำมาก ระบบควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ก็ไม่สามารถอุ่นแบตเตอรี่ได้ก็อาจมีความเสี่ยงที่จะเกิดไฟไหม้ขึ้น ส่วนอีกหนึ่งสาเหตุนะครับคือการตกตะกอนของลิเธียมคาร์บอเนตและการก่อตัวของลิเธียมเดนไดรต์ในแบตเตอรี่ลิเธียมแบบไตรภาค และนอกจากนี้นะครับ 66% ของไฟไหม้เกิดขึ้นในเดือนที่ร้อนของปีและ 44% เกิดขึ้นในเดือนที่หนาวเย็น ซึ่งมันก็จะดูเหมือนว่าจะเกิดความเสี่ยงเกิดไฟไหม้ขึ้นได้นะครับในฤดูหนาวเมื่อมีการชาร์จเกิดขึ้น และก็ในฤดูร้อนนะครับก็จะเสี่ยงเกิดไฟไหม้ได้นะฮะเมื่อมีความร้อนเกิดขึ้นสูงเกินไป นอกจากนี้นะครับแชสซีของรถยนต์เมื่อเกิดการชนกันนะฮะเซลล์ในก้อนแบตเตอรี่จะถูกบีบหรือเจาะจากนั้นส่วนประกอบอื่นๆจะเกิดไฟฟ้าลัดวงจรเกิดขึ้น โดยทางเลขาธิการรถยนต์นั่งส่วนบุคคลแห่งประเทศจีนนะครับหรือ CPCA นะครับก็ได้กล่าวระบุไว้ สำหรับ CPCA นะครับก็เป็นองค์กรนอกภาครัฐนะฮะที่ก่อตั้งขึ้นในปี 2537 นะครับโดย SAIC Volkswagen นะครับ ซึ่งก็ไม่ผ่านการรับรองสถิติยานยนต์หรือได้รับอนุญาตจากภาครัฐนะครับในการเผยแพร่ข้อมูลสถิติยานยนต์ และก็เป็นเพียงแพลตฟอร์มนะครับที่ใช้แลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างบริษัทยานยนต์โดยการรวบรวมข้อมูลรายงานที่ส่งโดยบริษัทเหล่านี้เท่านั้นนะฮะ และนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารนะครับเกี่ยวกับรถไฟฟ้านะฮะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านด้วยนะครับ ใครที่ไม่ได้ใช้รถไฟฟ้าก็ฟังได้นะฮะเพราะว่ารถทุกคันไม่ว่าจะเป็น ICE ก็เกิดไฟไหม้ได้นะครับไม่ว่าจะรุ่นไหนยี่ห้อไหนจะให้ดีเลิศยังไงก็มีปัญหากันทุกยี่ห้อนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ติดตาม Subscribe กันด้วยนะครับสวัสดีครับ